กลับเข้ามาสู่ช่วง Go Around ค่ะ ในช่วงนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ที่เราจะมาเยี่ยมชมเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ของ CHIC REPUBLIC กันค่ะ คุณกิจจาคะตอนนี้เราเดินมาถึงเฟอร์นิเจอร์สไตล์ไหนคะ
ครับตอนนี้เราบอกว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ได้รับความนิยม
ค่ะ
เป็นรูปแบบหนึ่งนะฮะของลูกค้า
อืม
อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์เรียกว่าเป็นสไตล์คลาสสิกนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นคลาสสิกที่ดูแล้วเรียบง่ายขึ้นกว่าคลาสสิกทั่วไป
อืม
ผมก็มองกลับไปว่ามันต้องดู modern ขึ้นนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะและที่สำคัญคือโชว์รูมของเราเนี่ยนะครับ เวลาเราวางเฟอร์นิเจอร์ให้กับลูกค้าชมแล้วเนี่ยเราพยายามเน้นบรรยากาศ
อืม
ให้ลูกค้าเกิดเรียกว่า inspiration คือแรงบันดาลใจ
ค่ะ
และมีไอเดียในการแต่งบ้าน
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับเฟอร์นิเจอร์ห้องนี้เราวาง เราให้ความสำคัญเรื่องของผนังลวดลายของ wallpaper คือให้พื้นเป็นสีดำลายสีทองโหดูแล้วโดดเด่นมีน้ำหนักนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าในแต่ละห้องเราพยายามประดับด้วย chandelier เพราะ chandelier จะทำให้ห้องดูหรูหราขึ้น
คือเรียกได้ว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่นำมาจัดวาง position เนี่ยจะไม่แย่งกันโดดเด่น แต่ว่าจะกลมกลืนกัน
ครับ ใช่ครับ
นะคะ แล้วอย่างที่นี่เขาบอกว่าเป็นสวรรค์ของคนที่รัก chandelier เลยก็ว่าได้อธิบายความสักนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ คือเราให้ความสำคัญของ chandelier เนื่องจากว่าในช่วงหลังๆในประเทศยุโรปนะครับ
ค่ะ
การแต่งบ้านเนี่ย การใส่ chandelier จะทำให้บ้านดูหรูหราขึ้น แล้วปัจจุบัน chandelier ที่เรามาจำหน่ายราคาก็ไม่แพง
ค่ะ
ราคาตั้งแต่หลักพันนะครับจนถึง
อืม
20,000 30,000 40,000 ขึ้นอยู่กับขนาดนะและจำนวนคริสตัลนะฮะ
ค่ะ
แล้วตั้งแต่เราเปิดมาเราเรียกว่าเราเป็นศูนย์ของ chandelier ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย เพราะเรามีโมเดลให้เลือกเกือบ100แบบ
ค่ะ ก็คงจะเต็มอิ่มกับห้องสไตล์คลาสสิกกันแล้วนะคะ
ก็คิดว่าเราอยากจะพาชมนะฮะความหลากหลายของรูปแบบ ซึ่งรูปแบบหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือ
ค่ะ
American Contemporary ซึ่งกำลังได้รับความนิยมในอเมริกาและในเอเชีย
อืม
เช่น
ค่ะ
ในประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเพราะลูกค้ากลุ่มนี้ต้องการเฟอร์นิเจอร์ที่ดูมีสเกลหรือขนาดค่อนข้างใหญ่ และหรูหรามีราคา
ค่ะ
นะครับ
งั้นคงต้องขอชมแล้วล่ะค่ะ
ครับยินดีครับเชิญเลยครับ
ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราสองคนค่ะก็มาอยู่ในพื้นที่ที่แสดงเฟอร์นิเจอร์สไตล์ American Contemporary ค่ะความพิเศษของสไตล์นี้คืออะไรคะ
ครับ สไตล์รูปแบบของ American Contemporary ได้รับความนิยมในต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ อืม
และขณะเดียวกันเอเชียเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ในตลาดบ้านเรานะครับ เราจะได้รับการตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างดีเลย ไม่ว่าในเรื่องของรูปแบบ
ค่ะ อืม
ของยอดขายนะฮะหรือว่าลูกค้าเข้ามาชมค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นี่รูปแบบ American Contemporary จุดเด่นก็คือว่ามีขนาดของเฟอร์นิเจอร์ค่อนข้างใหญ่
คือชิ้นจะโตขึ้นจากสไตล์อื่นนะ
ใช่ครับ ใช่ฮะเหมาะกับบ้านที่มีขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ดูแล้วสง่างามหรูหรา แต่รูปแบบนี่นะครับจะดูเรียบง่ายในเวลาเดียวกัน คือเส้นสายของเฟอร์นิเจอร์จะเป็นเส้นตรงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วเน้นนะครับเรื่องของลายไม้ อันนี้ก็เรียกว่าดีไซเนอร์หลายท่านนะครับมาชมแล้วก็ชอบ นะครับเพราะว่าเราไปแต่งบ้านแล้วเนี่ยก็แต่งไม่ค่อยยากเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
เบนสงสัยอยู่นิดนึง มุมด้านหลังของคุณกิจจาค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่าเป็น American Contemporary แต่แอบมีลูกเล่นน่ารักน่ารักคืออะไรคะ เป็นกิมมิคหรือเปล่าคะ
ครับก็คืออยากให้ห้องนี้นะดูหรูขึ้นนั้นเฟอร์นิเจอร์ที่ใส่เข้าไปอย่างคอนโซลนี้นะครับเป็นสีทองเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คำว่าเป็นทองเนี่ยถ้าใส่มากเกินก็ดูรู้สึกว่า
เยอะไป
จะ old fashion หรือรูปแบบแบบคลาสสิกมากเกินเราก็เติมแต่งหยอดเข้าไปนิดนึง
อา ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ห้องเนี่ยดูหรูหราขึ้นนั่นคือจุดประสงค์แล้วความเป็นคลาสสิกนิดๆก็จะทำให้ห้องดูผู้ใหญ่ขึ้นนะครับนั่นคือจุดที่เราพยายามเติมแต่งเข้าไปในห้องแต่ละห้องของโชว์รูมเราครับ
อืม ค่ะ ค่ะ สวยงามถูกใจทีเดียวแต่เห็นบอกว่ามีอีกสไตล์หนึ่งที่อยากนำเสนอด้วยเป็นรูปแบบไหนคะ
ครับ ครับ รูปแบบเขาเรียกว่า American Country
ค่ะ
ซึ่งกำลังได้รับความนิยมสำหรับผู้ที่มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดเช่นเขาใหญ่นะฮะหรือเป็นรีสอร์ทสไตล์นะฮะนั่นก็คือจะเน้นความเป็นไม้แต่ดูรู้สึกว่าดิบขึ้นมานิดหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ
งั้นเราก็ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับยินดีครับ
ไปเลยค่ะคุณผู้ชม อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ กับสไตล์การตกแต่งแบบ
ครับ
American Country ค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเรามีบ้านอยู่แถวเขาใหญ่ แล้วก็มีการตกแต่งบ้านเป็นสไตล์ Country หน่อย แบบนี้เหมาะมากเลยใช่ไหมคะคุณกิจจา
ครับที่เรียนนะครับว่าตอนนี้ลูกค้านะฮะที่เข้ามาชมในมุมนี้ที่เรียกว่า
ค่ะ
American Country เนี่ย ลูกค้าเห็นแล้วแบบรู้สึกได้อารมณ์ใช่ครับ
รักเลยค่ะ
เพราะเราจะเน้นว่าบรรยากาศอย่างนี้จะตกแต่งด้วยสีไม้ธรรมชาติและเฟอร์นิเจอร์ที่เราใช้นะครับจะเน้นเรื่องของไม้ธรรมชาติมากกว่าชุดอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ที่ใช้เนี่ยเราใช้ไม้โอ๊กนะ American oak แล้วสีเนี่ยครับเราจะพยายามไม่ใช้พวกแลกเกอร์หรืออะไรเลยใช้ความให้เน้นเห็นเสี้ยนไม้ชัดขึ้น
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะฮะแล้วดู หน้า top หรือหน้า top โต๊ะอาหารนะครับให้หนาๆดูแบบ country หน่อยๆดูแข็งแรงนะดูกลับไปสู่ความเป็นธรรมชาติมากขึ้นในรูปแบบที่ได้เห็นนะครับชุดนี้เราจะเน้นเรื่องของ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
โต๊ะอาหารเก้าอี้นะฮะแล้วก็บรรยากาศของความเป็น country ที่เรียนได้ทราบนะครับ
ค่ะ
ยังมีอีกมุมหนึ่งผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นภาพของบรรยากาศที่เราประกอบไปด้วยชั้นวางของ bookshelf ต่างๆนะฮะ
ค่ะ
ดูแล้วเหมือนห้อง living นะฮะน่าสนใจมากเลยครับ
อืม งั้นคงต้องไปชมกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยว ครับเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับผมได้พาผู้ชมมาดูอีกห้องหนึ่งของโชว์รูมนะฮะซึ่งบรรยากาศก็ยังคงเป็นแบบ American Country เฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำผู้ชมคือเป็นชั้นวางของนะครับทำด้วยไม้โอ๊กธรรมชาติ
อืม
อย่างที่เรียนนะครับนอกจากดีไซน์ที่ดูแล้วแข็งแรงบึกบึนนะสวยงามแล้วเนี่ยวัตถุดิบที่ใช้คือไม้โอ๊กธรรมชาติซึ่งจะเน้นสีและลายไม้ธรรมชาติดิบๆมากขึ้นนะครับแล้วบรรยากาศของการตกแต่งห้องนี้นะครับเราจะเน้นผนังที่ก่อด้วย
ค่ะ ค่ะ
อิฐแดง ไม่มีการตกแต่งให้เป็นอิฐแดงโดยธรรมชาตินะฮะและผสมผสานไปด้วย
อืม
คอนโซลนะครับหรือตู้ที่เป็นสไตล์แบบตะวันออกหรือจีน นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่า mix and match
แต่ก็มีอีกหลายๆคนนะคะกังวลค่ะว่าเมื่อ mix แล้วก็ match กันแล้วเนี่ยมันจะลงตัวหรือเปล่า ตรงนี้คุณกิจจามีข้อแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
ครับผมคิดว่าลูกค้านะครับมาที่โชว์รูมเราแล้วเนี่ยชอบส่วนใหญ่เลย และถูกใจนะครับอยากได้ปัญหาคือ
ค่ะ
mix and match ยังไงเนี่ยที่จะต้องลงตัวแล้วดูน่าสนใจ
ค่ะ
ซึ่งโชคดีฮะเรามีกูรูสองท่านนะครับ คือคุณพานุเดชและอาจารย์โชคชัยนะฮะคอยให้คำแนะนำผู้ชมสามารถนัด กับกูรูทั้งสองท่านนะมาพูดคุยให้คำแนะนำได้นะฮะอันนั้นคือสิ่งที่เราให้บริการฟรีนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าก่อนที่ท่านจะเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์นี่นะครับ
ค่ะ
ผมว่าต้องเอาสิ่งที่ความถูกใจความพอใจนะฮะที่จะอยากจะได้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบสีสันหรือสไตล์การ mix and match นั่นก็คือสิ่งสำคัญ เราจึงจะมาตั้งโจทย์นะฮะกันว่าทางกูรูทั้งสองท่านนั้นนะจะให้คำแนะนำอะไรบ้าง
ค่ะ
หรือเราชอบสินค้าเป็นชิ้นๆ ก็เป็นไปได้ และให้กูรูทั้งสองท่านนั้น ช่วยแนะนำในการจัดวางผสมผสานครับ
ค่ะ ในวันนี้นะคะก็ได้แง่มุมที่หลากหลายในมิติที่กว้างขึ้น
ครับ
ในการบริหารธุรกิจเฟอร์นิเจอร์
ครับ
ขอบคุณคุณกิจจามากที่ให้เกียรติกับรายการค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคนรักบ้านที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรสนิยม หรือใครก็ตามที่กำลังมองหารางวัลแห่งความสำเร็จ หรือของขวัญให้กับตัวเองและครอบครัวที่แสนรัก ที่นี่ก็ถือเป็น the best choice ได้ดีทีเดียวนะคะ หรือจะมาค้นหาความเป็นตัวตน ความชอบที่บ่งบอกความเป็นคุณ สะท้อนไลฟ์สไตล์ผ่านเฟอร์นิเจอร์ชิ้นงาม ทั้งในสไตล์ American Contemporary American Country English Classic Italian Classic และ French Vintage แวะมาเติมความชิคให้ทุกวันได้ที่ CHIC REPUBLIC ตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ ในช่วงนี้ได้เวลาเฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าดูปอง High Quality Body Shop มีการรับประกันการซ่อมสีรถยนต์นานกี่ปีค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C 3 ปีนั่นเองค่ะ หมายเลขผู้โชคดีที่ได้รับนาฬิกาแขวนผนังดีไซน์คลาสสิกจากดูปอง มีดังนี้ค่ะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าเฟอร์นิเจอร์สไตล์ Mod Trad มาจากคำว่าอะไรค่ะ ข้อ A Modern and Technology ข้อ B Modern and Traditional หรือข้อ C Modern and Trendy ค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้โดยการพิมพ์ชื่อที่อยู่และคำตอบส่งมาที่ insightvariety@nationgroup.com หรือกด SMS ส่งมาที่หมายเลขนี้เลยก็ได้เช่นกันนะคะ คุณผู้ชมที่ตอบคำถามได้ถูกต้องและเร็วที่สุด จะได้รับของรางวัลสุดชิคจาก CHIC REPUBLIC ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของอาณาจักรสุดเก๋มีสไตล์ ที่บอกความเป็นคุณกับ Chic Republic ที่เบนซ์นำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เช่นเคยนะคะ แนะนำติชมรายการสามารถส่งข้อความของคุณมาแชร์กับเราได้ที่ insightvariety@nationgroup.com และคลิปย้อนหลังรายการทุกเทป แวะเข้าไปชมได้นะคะ ที่ www.nationejobs.com ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ การสร้างอาณาจักร CHIC REPUBLIC แห่งแรกนี้ เราตั้งใจสร้างสรรค์ในทุกรายละเอียด ตั้งแต่รูปโฉมภายนอกของอาคาร ตลอดจนรูปแบบการนำเสนอด้านใน ซึ่งจะทำให้คนรักเฟอร์นิเจอร์ รู้สึกว่าต่อจากนี้ไป คนไทยไม่จำเป็นต้องไปหาเฟอร์นิเจอร์ที่หรูหรา ราคาแพงจากที่อื่น เพราะสามารถหาเฟอร์นิเจอร์ราคาสุดคุ้มในสไตล์ mod trad ได้หลากหลายรูปแบบในประเทศ และเชื่อมั่นว่า CHIC REPUBLIC จะสามารถเติมความสุขให้กับคนรักบ้านให้สมบูรณ์แบบมากที่สุด กิจจา ปัทมสัตยาสนธิ ประธานและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CHIC REPUBLIC